โลกธุรกิจหมุนเร็วขึ้นทุกวัน และเทคโนโลยีคือแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่กำหนดทิศทางอนาคต คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวนำ หลายธุรกิจกำลังดิ้นรนที่จะตามให้ทันการเปลี่ยนแปลง หลายครั้งเรามักจะคิดว่า ธุรกิจของเราไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีขนาดนั้น แต่เชื่อเถอะว่าการมองข้ามเทรนด์สำคัญเหล่านี้ อาจทำให้คุณพลาดโอกาสมหาศาล เทรนด์แรกที่เราต้องจับตามองคือ Artificial Intelligence หรือ AI และ Machine Learning ML มันไม่ใช่แค่เรื่องของหนังไซไฟอีกต่อไป แต่เข้ามาช่วยธุรกิจตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า ระบบแนะนำสินค้า การทำงานอัตโนมัติ ไปจนถึงการตัดสินใจทางธุรกิจที่แม่นยำขึ้นกว่าเดิม ลองจินตนาการว่า AI สามารถช่วยคุณเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้น หรือจัดการงานซ้ำๆได้อย่างรวดเร็วคุณจะมีเวลาไปโฟกัสกับเรื่องที่สำคัญกว่าได้มากแค่ไหน เทรนด์ที่ 2 คือ Blockchain และ Decentralized Finance หรือ DeFi หลายคนอาจจะนึกถึงแค่ Bitcoin แต่มันมีศักยภาพมากกว่านั้นมาก Blockchain คือเทคโนโลยีที่สร้างความน่าเชื่อถือ และความโปร่งใสในการทำธุรกรรมโดยไม่ต้องมีคนกลาง ซึ่งนำไปใช้ได้กับหลายอุตสาหกรรมตั้งแต่การจัดการซัพพลายเชน ระบบยืนยันตัวตน ไปจนถึงการเงินรูปแบบใหม่ที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และมีต้นทุนต่ำลง ธุรกิจของคุณจะได้รับประโยชน์จากความปลอดภัย และความโปร่งใสที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือ Cloud Computing และ Data Analytics การทำงานบน Cloud ไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกแต่เป็นสิ่งจำเป็นในยุคนี้ธุรกิจสามารถเข้าถึงข้อมูลและแอปพลิเคชัน ได้ทุกที่ทุกเวลาลดต้นทุนการบำรุงรักษาระบบ และที่สำคัญคือข้อมูลมหาศาลที่ถูกเก็บไว้ในคลาวด์เหล่านี้ สามารถนำมาวิเคราะห์เพื่อหา insight ที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจทางธุรกิจได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงสินค้าและบริการ หรือการหาช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ AI Blockchain และ Cloud Computing พร้อม Data Analytics ไม่ใช่แค่buzzword อีกต่อไปแต่มันคืออนาคต ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนธุรกิจของคุณให้ก้าวกระโดดอย่ารอช้า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มศึกษาและปรับใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืนในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกเทรนด์สำคัญในโลกธุรกิจ และเทคโนโลยี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ